เพื่อนๆ คะ ทิวลิปไปเจอคลิปกรรไกรตัดเล็บสัตว์เลี้ยงมาค่ะ มีไฟฉาย มีแว่นขยายส่องให้ตัดง่ายมากๆ เลยค่ะ ดูจากคลิปแล้วทิวลิปก็นึกถึงใครไม่ได้เลยค่ะ นอกจากน้องหิมะหน้าสอยมาตัดเล็บให้น้องเล่นจังเลย ตั้งแต่หิมะมาอยู่กับทิวลิปก็ยังไม่เคยตัดเล็บเลยค่ะ เล็บยาวมาก นี่ป้ายโฆษณาแมวเขานั่งนิ่งเลยนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าน้องหิมะของทิวลิปจะนั่งนิ่งหรือเปล่า นี่ไอ้ฝาเปิดนี่ก็เอาไว้เก็บเล็บค่ะ งับงับฉึบฉึบแค่นี้ก็ตัดเล็บได้แล้วค่ะ ทุกคน นี่เปิดไฟตรงนี้นะคะ และเวลาที่เรางับงับอะค่ะ ก็คือว่าไฟจะเปิดอัตโนมัตินะคะ ทุกคน และแถมมีแว่นขยายด้วยค่ะ เอาไว้ส่องดูว่าจะโดนเนื้อน้องแมวหรือเปล่า น้องหิมะช่วงนี้อ้วนขึ้นมากเลยนะคะ กินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนอย่างเดียวค่ะ เอามาทำงานหน่อยลูก นี่เวลาที่งับงับเล็บน้องหิมะนะคะ ก็จะมีแสงไฟขึ้นให้ด้วย แล้วก็เล็บก็หลุดออกมาแบบนี้ค่ะ อันที่จริงเล็บก็ค้างอยู่ในปลอกนั่นแหละ แต่ทิวลิปอะดึงออกมาเฉยๆค่ะ ทุกคน ตัดง่ายมากๆเลย แต่ก็จะมีบ้างนะคะ สัญชาตญาณของเด็กกลัวการตัดเล็บ ส่วนค่าตัวกรรไกรตัดเล็บนะคะ แบงค์แดง 3-4 ใบ พิกัดลิงก์ไบโอหน้าโปรไฟล์และคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ค่ะ